ก็สวัสดีครับ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการครับมื้อนี้พี่น้อง พบกับผมยวนไทบ้านโคกคือเก่าครับ มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับพี่น้องพาพี่น้องมาออกหมายคือเก่า มากับนี่ครับ ยกยิงบอกเก่า บ่รู้ว่าอีหมานบ่นะครับมื้อนี้ฟ้าปิดหมานบ่หมานก็จะเฝ้าเบียร์กันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันเด้อ ก็เมื่อวานก็ลงคลิปไปคลิปแรกก็ เพื่อนๆในเฟซเขาก็ ทักทายมาดีนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาออกหมาย ลองเบิ่งครับว่าเฮาเจอตัวบ่ปลามื้อนี้ฟ้ามันมืด ของมันอยู่ในน้ำเนาะเฮาบ่รู้จัก ลองไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเฝ้าเบียร์กันเด้อครับบ่ได้โตก็ได้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน ช่องของผม นำเสนอวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับวิถี ชาวบ้านอยู่กินแบบบ้านๆนะครับ เน้นความสนุกเน้นความบันเทิงนะครับไม่ซีเรียส เว้าไทยเดเว้าลาวเดปนกันเอาพี่น้องที่เว้าลาวไอ้ต้อยหลายก็ย่านพี่น้องทางอื่นฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะ <laughs> ให้เว้าไทยตลอดก็เว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรง <coughs> อาจารย์ก็บอกว่าเว้าลาวไปเลย เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดีแต่ผมก็ย่าน เอฟ ซี ทางอื่นฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะถ้าผมเว้าลาวบ้านผมมา ลาวบ้านโคก ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ผมเว้าลาวบ้านโคกตลอดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เด้อครับ ผมมีลองเบิ่งจากคลิปเบิ่งว่ามีคนฟังรู้เรื่องกี่คนแล้วผม ไปเบิ่งว่า คอมเมนต์ ให้เว้าลาว บ้านโคกตลอดหรือว่าเว้าไทยผสมแบบนี้เยอะกว่ากันผมก็จะเอาตัวนั้นครับ ครับไปติดตามไปดูหมายกันเลยครับ น้ำก็ยังขุ่นอยู่พี่น้องโอ้แต่ผมเห็นมีปลานิลมันวิ่งออกไปอยู่เด้อ น้ำเฟียนแม่แม่ปุ่น แต่ว่ามันบ่มีแดดที่น้องฟ้ามันมืด ปลามันอีลอยบ่นั่นเนี่ย ฟ้ามืดครับครับ แต่ว่ามีปลาวิ่งอยู่เห็นน้ำมันดิ้นไปอยู่นะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะไปขึ้นห้างครับ ห้างที่ผมทำไว้ห้างเก่านะห้างนี้ห้างมาเลย ลองซูมให้ดูนี่ครับมีหลังคาพร้อมห้างนี้ ถ้าไปห้างนี้บ่มีตัวเขาก็ค่อยย้ายไม้ใหม่นะครับ โอเคครับ ไปห่อกันอยู่ห้างเลยครับ ครับ ผมก็ขึ้นห้างมาเรียบร้อยแล้ว นั่งเบิ่งกันจากคราวครับพี่น้อง มันอีมีตัวบ่ถ้าบ่มีตัวเขาก็ได้ย้ายไปไม้อื่น ห้างผมก็ขึ้นยากเลยเด้อพี่น้องเลยบันได ห้างผมบ่มีบันไดเลื่อนเด้อครับ <laughs> ลิฟต์ก็บ่มี <laughs> ลุ้นนำกันไปครับพี่น้อง นั่นก็ห้างอีกห้างหนึ่งเนี่ยนะครับห้าง เฮ็ดไว้ใหม่ลืนนี่อีก นั่นห้างพานเจ้ ขึ้นยางไว้รอแล้วครับ รอดูว่าจะมีตัวบ่ถ้ามีตัวเราก็ได้ยิงเนาะ ยิงแล้วอีหึกบุหึกก็อีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้อง รอลุ้นนำกันพี่น้องสอดเยิงก็คืออีบ่ได้คือเก่านะครับ เพราะว่าผมไม่มีขาจับไม่โทรศัพท์ ผมยังบ่ทันได้ประดิษฐ์ใช้อยู่ครับ ขาจับโทรศัพท์ก็ได้ ว่าไปหายืมเขากับบ่มีไผมี ปลามันนี่ขึ้นให้เราเห็นบ่พี่น้องมื้อนี้บ่มีแดด เดี๋ยวรอลุ้นนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ผมว่าบกคือพี่น้อง ฟ้าปิดปลาบ่ลอยเลยครับ แถมยังลมอีกต่างหากบัดเนี้ย ฝนนี่มา ปลามันมีอยู่ครับนะ ผมเห็นมันวิ่งอยู่เห็นหญ้าดิ้น นอนนอนนอนอยู่นะ แต่ว่าปลามันบ่ลอยครับมื้อนี้สงสัยได้กินเหี้ยว <laughs> เหี่ยวคักๆมื้อนี้ครับ ปลามันมีอยู่เด้พี่น้องนะแต่ว่ามันบ่ลอยไหม ฟ้ามันบ่เปิดมันบ่มีแดด ผมว่าไว้มือมันแดดออกดีๆมายิงใหม่ดีกว่านะครับ พอดีนึกขึ้นได้เมื่อวานนี้แม่เขาหามมีห่านบอกว่าห่านยังบ่ทันได้เก็บเบียร์ห่านอยู่เตา ผมเผาห่านไว้ว่าไปเก็บห่านให้แม่จากกระสอบก่อน ไปครับพี่น้องลงกลับ มื้อนี้กินเหี้ยวครับ ไปเก็บห่านกันดีกว่าครับผม กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องผมว่าไปเก็บถ่านเนี่ย ผมเลี้ยงวัวด้วยเนี่ย วัว มาผู้นี่สามตัว อู้นตัวแดงหุ้นตัวหนึ่ง ดื้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งห่านกันครับว่ามันได้จากกระสอบ เอาไปเบิ่งเตาห่านกัน ว่าฝนตกแล้วมันจะเปียกบ่เนาะ <coughs> ไหนง่องพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวรอฝุ่นหายก่อนค่อยค่อยเก็บ <coughs> โอ้ลมก็พัดทางนี้ซะมาโอ้ อืม โอ้ นี่ห่านพี่น้อง ผมว่ากาไว้สามกระสอบมันนี่ได้อยู่นะ เผาวงเดียวนะครับเนี่ย วงสองวงแต่ไม้มันบ่พอ ไม้มันเหลือน้อยก็เลยเผาวงเดียว มันเป็นห่านแล้วบ่นะพี่น้อง ผมว่ามันก็เป็นนะเดี๋ยวเนาะ นี่เลยเด้อวิถีบ้านเขาพี่น้องเลยโอ้เป็นหาดแล้วพี่น้องงามอยู่ เก็บเก็บเก็บ แรงได้ไปให้แม่จากกระสอบ ไม้นี่ก็เป็นไม้มะขามในสวนนี่เด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ยนี่ผมก็ตัดไปยังบานแห้งเดียว ต้นใดมันบ่ดีก็ตัดลงเผาถ่านแต่งกิ่งลงก็มาเผาถ่าน ก็เขาได้หัดกินอยู่ครับพี่น้อง แบ่งให้แม่กิน ดังไฟก็นึ่งข้าวเลยทำกับข้าวเลย ครอบครัวผมเก็บไว้ใช้เองเด้ บางคนเขามา ช่วยเฮ็ดนาเฮ็ดงานอย่างบางทีของเขาเขาก็บ่คิดค่าแรงเขาก็เอาอาหารไปนะครับ ก็แบ่งๆกันไป เขาได้กินครับ เขาได้ใช้อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บทานก็เด้อบัดนี้พี่น้องเอ๋ย เตาถ่าน ลุ้นกันได้จากกระสอบ ได้จากกระสอบได้จากถุงปุ๋ย ผมใส่ไม้บดเต็มนี่ให้น้องไม้บ่พอ ได้จากกระสอบนะ เรียบร้อยพี่น้อง เก็บเบิดแล้วนี่ เก็บเบิดแล้วผมกะเอาสามกระสอบได้ห้ากระสอบพุ่นน่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า เกินเป้าไปสองกระสอบ อันนี้บนับ ไปเดียว โอ้ผมกะเอาสามกระสอบหนึ่งพี่น้อง ได้ห้าแล้วนะ อันนี้ไม่บเบิดได้นี่ ครับมื้อหน้ามื้อใดแดดดีๆเราค่อยไปหายิงปลากันครับพี่น้อง ผมก็ให้จบคลิปไว้แค่นี้แหละ เป้ามาเก็บถ่าน เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งว่าโอ้ยไปยิงปลากับบ่ได้ปลาบ่เอาห่านนี่ว่าผมผมเอาแล้วเด้อห่านเด้อ <laughs> อย่าว่าผมบ่เอาห่านเด้อนี่ได้ห้ากระสอบอยู่เด้อ กะสามกระสอบได้ห้า คลิปยิงปลามันก็มีได้แต่บ่ได้แต่นะครับเมื่อได้ปลาลอยก็ได้เนาะ เมื่อได้ปลาบ่ลอยเฮาก็บ่ได้ ครับผมก็คือปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อครับคลิปนี้ รอเบิ่งคลิปหน้าผมที่พาไปเฮ็ดหยัง ไปใสนะครับ เพราะว่าวิถีชีวิตบ้านเฮานี่มันไปได้หลายอย่างหลายรูปแบบเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมทำคลิปใหม่ๆก็มีกระดิ่งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งได้รู้จักนะครับ ครับผมขอจบแค่นี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าแวะเข้ามารับชมเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ